สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเราไลค์แชร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาไฟดำแล้วก็คุณหมอมาให้เพื่อนๆได้จิ้นกันนะคะ ถึงละครจะจบนะคะ แต่เราก็ยังมีความน่ารักมาลุ้นกันมาฟินกันจ้ะ ลุ้นกันเป็นคู่จิ้นคู่จริงนะคะสำหรับคู่นี้เนาะใครๆก็หลงไหลในความน่ารักสดใสของออกัสแล้วก็น้ำฟ้านะคะ วันนี้เราไลค์แชร์เลยเอามา ภาพน่ารักน่ารักมาให้รับชมกันนะคะ แล้วก็หลังจากแม่ครัวคนใหม่จบไปแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีมาใหม่อีกไหมเอ่ย จะมีละครเรื่องอะไรกลับมาอีกครั้งนะคะ ให้เราได้มาลุ้นมาจิ้นกันอีกนะคะกับคู่นี้
And I want you, do you want me, do you want me to?
เนาะ
I really, really, really know. I like your eyes, you look away when you pretend not to care.
พี่กัต จะอยู่ใน
I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like your
มีภาพคลิปหวานๆน่ารักน่ารักของทั้งคู่มาฝากกันนะคะ มาจิ้นกันนอกจอเลยจ้า
가끔 씩 그 댈 사 람 그 정도면 괜찮아.
หวานแค่ไหนมาดู
เข้าเขตแฟนโซนจะคงต้องทน
สำหรับภาพสวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็มีมาให้ดูกันต่อนะคะ เล่นกันกุ๊กกิ๊กหนุงหนิงซะจนเขินนะคะ ทำเอาน้ำฟ้าออกรายการและพูดคุยไม่เป็นเลยนะจ๊ะ มีประคองมีโอบตลอดนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาลุ้นๆนะคะว่าละครเรื่องใหม่เรื่องไหนจะมีทั้งคู่มาให้เราได้ชมกันอีก สำหรับวันนี้เราชาวไลค์แชร์ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพสวยๆหล่อๆนะคะ ออกัสน้ำฟ้า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ